ได้เอามือ ไอ้เหี้ย หมุนเลยเหรอหมุนตอนหมุนพอดีเลย วีโอเหรอ
ค่ะ
เจ็บตูดว่ะ
ออกจากแน่นได้เลยนะ
พี่เลิฟสนุกไหมวันนี้
โอ้ ไป เดี๋ยวพี่เขาเล่นให้หมดเลยนะตัดเวลา
ค่ะค่ะ
อะไรนะ
สนุกมากวันเนี้ย สนุกมาก
เฮ้ย
ได้อย่าลืมเช็คเวลาด้วยนะ
โดนเอาแสบหมดเลย
บัตรยังไง
นะ ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
พรุ่งนี้มาไหม
ไม่ได้60 บาทนะพี่ได้60 บาท520เออเลยน้ำก็เลยที่ดี ทำอาหารก็ไม่ได้ด้วย ที่ไม่เหลือหรอกไม่ เป็นแบบสาร
โอนหมดแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเล่นทั้งหมด
อัดวิดีโออ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมเช็คเวลาด้วยนะพี่ เช็คเวลาด้วยโดนปรับด้วย
เสร็จแล้ว
ปรับ
สนุกไหมพี่ไก่
เป็นนาฬิกาด้วย ง่ายบอกเป็นนาฬิกา อาจจะไม่เป็นเลย
พี่ต้นชูมือหน่อย
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
เขาพยายาม นะ
แต่ถ้าเล่น
แต่ถ้าเล่นหลัง 2 ทุ่มครึ่งอ่ะมันจะเหมาจ่าย
ถ้ามีบัตรอยู่แล้วเติมได้
ว่า
เอา ไปเลยถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปโตมา
มากันแล้วถ่าย ว่าเขา ใช่แล้วพอโตโอ้โห ทำสัญญาตั้งคอยเลย บอกลงด้วยบอกลงแม้แต่มันไม่ได้แล้วอ่ะ เอาแล้วพี่น้อยพี่ชายไปไหนอ่ะ น้อยแล้วพี่ชายอ่ะ อ้าว แหมสนุกอยู่คนเดียวแฟนใช่ไหม
ตัดกันตัด
ฮะ
ตัดกันตัดกันตัดตัดตัด
อะไร ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมลูกเจ้าแม่อยู่ที่ประเทศ London เฮ้ยที่เอาใหม่เอาใหม่ประเทศที่ประเทศ London สวัสดีครับพี่ชมสวัสดีครับวันนี้ทีมลูกเจ้าแม่อยู่ณประเทศอังกฤษ เมือง London เรามาเล่นไอซ์สเก็ตกัน เรามาเที่ยวพักผ่อนหลังจากได้แชมป์ประเทศไทย ดูนะครับว่าบรรยากาศเนี่ย เราอยู่ไอซ์สเก็ตลานน้ำแข็งเฮ้ยเอาพักเอาพัก มาเที่ยวเอาละครับเดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นสเก็ตต่อนะครับดูลูกเจ้าแม่ ลูกเจ้าแม่ in London ไปแล้ว
เฮ้ยพี่ไปแล้ว เฮ้ยลูกแม่ยันกัน